สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอก ช่างโคกก็เวียนไปเวียนมาวนไปวนมาอยู่นะครับ FC ดูความเรียบร้อย ออกมาสวยหรือเปล่า อันนี้ทำอะไรอีกพี่น้อง
กำลังแก้ไขวิดีโอค่ะ
กำลังแก้ไขอยู่นะครับ FC
เพราะว่าวิดีโอมันอัพโหลดไม่ได้ค่ะ ความจำเต็ม ตั้มใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ
ฮะ
พี่ตั้มใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
Oppo
Oppo บ่ ความจำมันหลายบ่คะ
ก็หลายอยู่เด้ แล้วแต่เฮาสิใส่ มาใส่เมมใส่ไปสั่งมันน่ะแหล้ว
อ๋อ แต่ว่า iPhone นี่มันต้องซื้ออัน
โอ้ย iPhone เช่าโลด
เก็บเนาะ
ยากเฮ็ดยาก อันนี้ก็
แป๊บนึงนะ
ยากยาก ช่างโคก
ยากอีหลี
อย่าไปใช้ iPhone นะ ยาก ใช้ Oppo นี่คักสบาย vivo ก็บ่เป็นตาอีก นี่นะครับ FC ช่างโคกก็เดินไปมองเนาะ มุมด้านไกลๆนะครับ หลายรอบแล้ว ผมเห็นหลายรอบแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง FC สวยงามนะครับ โดนกับแสงแดดเนี่ย โอ้ แวววับนะครับ จับตา นี่ครับ ลงสีเรียบร้อย ก็จะเน้นเศียรก่อน เดี๋ยวส่วนนี้เก็บทีหลังนะครับ FC เพราะต่ำกว่าเศียรนะตรงนี้เนาะ ถ้าเก็บเศียรเรียบร้อยแล้วก็จะรื้อนั่งร้านลงมานะครับ FC รื้อนั่งร้านลงมา นี่นะครับ FC ไม่ใช่เล็กๆด้วยนี่ เก็บทุกเม็ดช่างโคก เก็บทุกเม็ด เก็บทุกรายละเอียด ต้องเดินไปดูภาพด้านไกล ฮะ
กินข้าวด้วยกัน
เอา เอา กินกับหยังเนาะ
คือกันเลย
บ่
อันแม่ดาเพิ่นตั้งไว้อยู่ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆนี่ แลบแล้ว
งามบางงาม
งามงามงาม นี่นะครับ FC ก้อนเมฆ เดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังให้ดู
ตั้งอยู่ด้านหลัง
ถ่ายด้านหลังให้ดูนะครับ FC ตรงฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะ ตอนเย็นน่าจะเสร็จนะพี่น้อง อัปเดตนะครับ ให้ FC ดูในตอนบ่ายนะครับ FC โดนแสงแดดนี่ก็โอ้ยนะครับ FC ยาบๆนะครับ เอาภาพนะครับไปฝาก FC นะครับ ทางบ้านเนาะ ที่ไม่ได้มาเนาะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ FC นี่นะครับ นะก้อนเมฆนะครับ ถ้ารื้อพวกนั่งร้านอะไรออกเนี่ย สวยนะครับ FC ตรงนี้ก็ จะเป็น หญ้านะครับ หรือเป็น สวนหย่อมหรืออะไรนะครับ FC ด้านบนนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ FC เราเหลือแค่ เก็บตรงนี้ไปก่อนนะครับ FC เดี๋ยวก็จะมีไฟนะครับส่องสว่างนะกลางคืนพี่น้อง ไฟส่องสว่างนี้น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าใช้ไฟบ้านนี่ แต่ละเดือนนี่โอ้นะครับ มหาศาลนะครับ FC ก็มีพลังงานทดแทนนะครับ FC ทุกวันนี้เนาะ พลังงานสะอาดนะครับ FC เหมือนกับปั๊มน้ำก็เหมือนกันนะครับ FC ถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์นี่ ประหยัดนะพี่น้อง ถ้าแสงแดดนะครับ แดดทั้งวันนี่ สามารถปั๊มน้ำขึ้นในถังนะครับ สบายสบายเลยนะครับ FC ก็จะลงทุนครั้งเดียวนะครับ แต่จบนะครับ แต่จบนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ 4-5 แผงใหญ่ๆนะครับ FC ทำระบบควบคุมนะครับ ออโต้อย่างดี นะครับ ก็จะออกมาดีนะครับ งาน ก็จะไม่เปลืองค่าไฟนะครับ FC ลุงก็มีภาระนะครับ ที่ใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องคดงคดีนะครับ นี่นะครับ ส่วน นะครับ ช่างโคก็ เดี๋ยวมามององค์ปู่ตลอดนะครับ FC ดูภาพมุมไกลเนาะ นี่นะครับ สวนหย่อมเนาะ ก็มีการโรยหินแล้วนะพี่น้อง โรยหินทางเดินเนาะ เป็นหินคุกนะครับ FC หินภูเขา อันนี้ก็ปะรำพิธีนะครับ ของลุงเนาะ ทำไว้นะครับ FC เพื่อวางบายศรีนะครับ ในวันงาน นี่นะครับ เต็มไปด้วยนะครับ สวนดอกไม้นะครับ FC สวนดอกไม้ ถ้าเต็มระบบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามนะครับ FC ถ้ารื้อนั่งร้านออกมาแล้วนะครับ ถ้าเก็บส่วนเศียรนี้เสร็จนะพี่น้อง อย่าบอกใครเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้ FC ทางบ้านนะครับ รู้ ว่างานไปถึงไหนแล้วนะครับ FC สวยงามนะครับ ยังไม่เสร็จก็ยังสวยงามนะครับ FC ถ้ารื้อนั่งร้านออกนี่ โอ้ นะครับ FC ไม่มีอะไรบังนี่ก็ สุดจัดนะครับ FC งานนี้ สิ่งที่ทุกคนรอคอย นะครับ ทันแน่นอนนะครับ วันที่ 9 นี่นะครับ ส่วนก้อนเมฆก็ยังฝั่งนี้นะครับ ถ้าทำตรงเศียรตรงนี้เสร็จเนาะพี่น้องคุยกับช่างโคกเนาะ ก็จะมาเก็บ ตรงก้อนเมฆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะต่ำหน่อยนะพี่น้อง ก็จะเก็บ <coughs> ประมาณนี้ลงมาพี่น้องนี่ ก้อนเมฆนะครับ ตรงเศียรนะครับ ลงมานะครับ พี่น้อง ก้อนเมฆก็จะทำระดับนี้แหละพี่น้องระดับตรงนี้เนาะ มีรถใครมาจอดดูนะครับ FC ถ่ายภาพหรือเปล่านะพี่น้องเนาะ ก็จอดดูนะครับ ความสวยงามนะครับพี่น้อง องค์ปู่นะครับ ที่นาลุงพล คนขี่รถผ่านไปผ่านมาก็ ต้องจอดดูพี่น้องนะครับ ความสวยงามนะครับ ขององค์ปู่เนาะ มีการลงสีลงอะไรแล้วนะครับ มันก็จะ สวยกว่าเดิมนะครับ FC สวยกว่าเดิม กว่าเดิมนะครับ FC จะให้ FC ได้ดูนะพี่น้อง แต่ละชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ เปลี่ยนแปลงตลอด นี่นะครับ มีการแรปสีแรปอะไรเรียบร้อยนะครับ FC นี่นะครับ สวยงามนะครับ FC ถ้าจัดสวนด้านบนเนี่ยโอ้นะครับ FC ให้เขียวขจีนะครับ เต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ นานาพันธุ์นะครับ FC นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ